สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องปรับแรงดันไฟกันนะครับ เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะปรับแรงดันไฟไม่ให้ไฟกระชากนะครับ ไฟตกไฟเกินก็คือสามารถที่จะปรับให้สัญญาณไฟของเราราบเรียบนะครับ ก็ในรุ่น Sercomm เอช อาร์ วัน นะครับ สามารถที่จะใช้เอาไปเสียบกับโทรทัศน์นะครับ home theater นะครับ อุปกรณ์สำนักงาน เครื่องปริ้น เครื่องถ่ายเอกสารต่างๆนะครับโทรศัพท์ตู้เย็นนะครับ เครื่องชงกาแฟ คือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอ่ะนะครับ สามารถที่จะใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็เขาจะช่วยปรับแรงดันนะครับ สังเกตเวลาไฟตกอย่างเงี้ยนะครับ ไฟตกหรือว่าไฟเกินอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าหากว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของพวกเราบางทีไฟตกก็จะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ ดังนั้นแล้วเราเชื่อมต่อเครื่องปรับแรงดันตัวนี้ลงไป มันก็จะช่วยปรับแรงดันนะครับ ให้สัญญาณไฟฟ้าให้เรียบนะครับ ก็ช่วยเซฟความปลอดภัยให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราได้อย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ก็รุ่น Sercomm เอช อาร์ วัน นะครับ ก็หน้าตานะครับ อันนี้หน้าตาภายนอกเป็นแบบนี้นะครับ ปุ่ม power นะครับ อันนี้ปุ่ม delay นะครับ เอ่อ เรามาดูสมรรถนะของเครื่องนะครับ เขาบอกว่าสามารถปรับแรงดันไฟตกไฟเกินนะครับ มีความผิดเพี้ยนเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าความผิดพลาดต่ำมากนะครับ สามารถที่จะกรองไฟให้มีความเสถียรนะครับ ก็นี่คือสมรรถนะของเครื่องนะครับ สามารถที่จะดีเลย์นะครับไฟกระชากนะครับ สามารถที่จะตั้งเวลาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที หรือว่า สาม นาทีนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะใช้กับเครื่องตู้เย็นตู้แช่ต่างๆ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ สาม นาทีนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีนะครับ อุปกรณ์บางอย่างก็ หก วินาทีนะครับ อันนี้คือตั้งค่าดีเลย์นะครับ ก็มีฟิวส์นะครับ มีช่องเสียบไฟเอานะครับ ก็คือไฟออก ก็หลายช่องนะครับ ประมาณ หก ช่อง ใช้กับไฟบ้านของเรานะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อ่า ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ เอ่อ เพิ่งซื้อมานะครับ ก็ได้มาวันนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคา สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย ราคาก็ อ่า พอดีพองามนะครับ อ่าครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขนส่งเพิ่งมาส่งวันนี้นะครับ ภายในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ภายในกล่องก็ไม่มีอะไร คือมีเจ้าตัวเครื่องกับคู่มือเท่านั้นเอง คู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาเดียวนะครับ โอเค คู่มือก็เอาเก็บไว้ก่อนนะครับอ่ะมาดูเจ้าตัวเครื่องก่อนนะครับ เจ้าตัวเครื่องด้านหน้า ด้านหน้าก็มีชื่อรุ่นนะครับ ชื่อโมเดล Sercon เอช อาร์ วัน นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วมีปุ่มด้านซ้ายคือปุ่มเปิดนะครับ ปุ่ม power แล้วปุ่มด้านขวาคือปุ่ม delay นะครับ delay ก็คือก็คือหน่วงนั่นเองนะครับ ให้ไฟเวลามันดับอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะหน่วงในการเปิดเครื่องให้เราอย่างเงี้ยนะครับ อืม คือ น้ำหนักก็ประมาณประมาณห้ากิโลนะครับ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักประมาณห้ากิโลอ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าแบรนด์ Circle นะครับอ่าแบรนด์ Sercon นะครับอ่าตรงนี้เขียนว่าแบรนด์ Sercon โมเดล เอช อาร์ วัน นะครับ ก็เป็นเครื่องปรับแรงดันน้ำหนักห้ากิโลนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีช่องไฟออกนะครับ มีหกช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็เราสามารถที่จะเสียบเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ เป็นตู้เย็นตู้แช่ เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ เสียบได้หมดเลยนะครับ แต่ก็รองรับได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ถ้าเกินนั้นเครื่องเจ้าตัวนี้ก็รับไม่ค่อยไหวนะครับ เราสามารถที่จะเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับวัตต์รวมกันก็ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ สามารถที่จะรองรับได้ส่วนตรงอื่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฟิวส์นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มฟิวส์อันนี้ก็สายสายออกอ่าสายสายเข้านะครับ สายจากสายจากไฟบ้านนะครับ เราก็เสียบเสียบตัวเนี้ยนะครับ เข้าไฟบ้านได้เลยนะครับ ส่วนช่องเหล่านี้ก็เสียบเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าของพวกเรานะครับ ก็ ดูแล้ว แน่นดีนะครับ โครงเหล็ก ดูแข็งแรงนะครับ โครงเหล็กดูแข็งแรง ก็ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะเอามา เสียบนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมีตรงนี้จะเป็นจอนะครับ จอ แสดงผลนะครับ Input Volt นะครับก็คือเป็น ด้านนี้เป็นจอแสดง ไฟเข้า นะครับส่วนด้านนี้เป็นจอแสดง ไฟออกนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบให้เพื่อนๆดูเนาะ นะครับ ก็ อันนี้ ส่วนข้างบนนะครับ ส่วนข้างบนก็มีที่หิ้ว อ่าเราจับแบบนี้ได้ นะครับเราจับแบบนี้ได้ ก็ สวยงามนะครับ ส่วนสายนะครับสายที่ให้มา ความยาวก็น่าจะประมาณหนึ่งเมตรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองแกะดู ความยาวนะครับ อ๋อ ความยาวเท่าที่ผมกะกะด้วยสายตาประมาณหนึ่งเมตรนะครับสายที่ให้มาส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นช่องนะครับช่องเล็กๆเอาไว้ระบายอากาศ มีด้าน ขวานะครับอีกด้านหนึ่งก็มีช่องระบายอากาศ นะครับ ก็ วันนี้ก็คือมารีวิวให้เพื่อนๆดู นะครับ เราก็สามารถที่จะเอามา เสียบเข้าอุปกรณ์ในบ้านได้นะครับคือที่ผมซื้อมาวันนี้ผมจะเอามาเสียบกับ เครื่อง ขุดบิตคอยน์นะครับเพราะว่าที่บ้านมีเครื่องขุดบิตคอยน์ก็ว่าที่บ้านมันมีไฟตกบ่อยนะครับก็ว่าจะใช้เครื่องตัวนี้เอามา เสียบ นะครับ เพราะว่า เมนบอร์ดของเราก็อาจจะพังได้ถ้าหากว่าไฟตกบ่อยๆดังนั้นแล้วเครื่องตัวนี้มันก็จะช่วย delay นะครับ ปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มเปิดนะครับเปิดเปิดไฟก็คือ วิธีใช้ง่ายๆก็คือเราเสียบปลั๊กนะครับเราเสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไฟบ้านเสร็จแล้วก็เปิด ปุ่ม power นะครับถ้าหากว่าเราต้องการ ดีเลย์หก วินาทีนะครับปุ่มนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยก็คือปิดไว้แบบนี้ <coughs> เครื่องก็จะดีเลย์ให้เราหกวินาทีเวลาเครื่อง มีไฟตกนะครับแต่ถ้าหากว่าเรา ต้องการให้เครื่องหน่วงหรือว่าดีเลย์ หนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีนะครับเราก็คือต้องเปิดนะครับเปิดดีเลย์ นะครับเจ้าปุ่มนี้นะครับมันก็ถ้าหากว่ามีมีไฟตกนะครับมันก็จะดีเลย์ให้เราประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีนะครับก็เหมาะสำหรับ อุปกรณ์ที่เป็นตู้แช่ตู้เย็นแบบนี้นะครับอันนั้นคือเขาต้องใช้เวลาหน่อยนะครับในการในการทำงานก็คือเราจะเปิดปุ่ม delay ตรงนี้นะครับแต่อุปกรณ์อันไหนที่ ใช้ใช้เวลาในการหน่วงหรือว่าเวลาในการ delay สั้นๆนะครับประมาณหกวินาทีนะครับอันนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยเราก็แค่เปิดปุ่ม power อย่างเดียวนะครับปุ่ม delay เราไม่ต้องเปิดนะครับ ด้านหลังเราก็แค่เสียบเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับ เรามีตู้เย็นมีพัดลมอะไรต่างๆเราก็เสียบตรงนี้เข้าไป นะครับหลังจากนั้นเครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติให้เรา เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะ เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปนะครับคลิปต่อไปผมจะมาสาธิตนะครับในการไปเชื่อมต่อ อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านนะครับซึ่งผมจะเชื่อมต่อเข้ากับเครื่อง ขุดบิตคอยน์นะครับเดี๋ยว รอรับชมในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ